ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2565 แรม 4 ค่ำ เดือน 2 ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจในงานที่ทำอยู่ เพราะจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ยิ่งหากต้องทำงานเป็นกลุ่ม จะยิ่งวุ่นวาย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแบบที่แก้ไขไม่ได้ ยังไงก็ยอมหรือฟังกันหน่อย ก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่นค่ะ การเงิน การเงินหมดเปลืองไปกับการติดต่อสมาคม การเพิ่ม connection เส้นสายทางการงาน มีเกณฑ์จะมีโชคทางการเงินที่เกิดจากเพื่อนฝูง แต่คุณจะใช้เงินมากในวันนี้ จึงควรวางแผนให้ดี เพราะหากฟุ่มเฟือยจนเกินไป ก็จะเกิดปัญหาในอนาคตได้ ความรักและครอบครัว คนโสด ระวังถูกหลอก ถูกล่อลวงให้เสียชื่อเสียง เป็นที่อับอาย อย่าเพิ่งไว้ใจใครที่เข้ามามีท่าทีสนใจคุณในวันนี้ ให้ดูกันนานๆ คนมีครอบครัว ระวังบุตรหลานบริวารวัยรุ่น ที่จะถูกหลอกลวง ล่วงละเมิด และอย่าไปเที่ยวสุขสนตามแหล่งอบายมุข เพราะจะเกิดปัญหาให้ปวดหัวได้ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมอำนาจวาสนาบารมี มีคนเคารพยำเกรง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 0:01 น.ถึง 1:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน ความละเอียดละออ รอบคอบ และความคิดสร้างสรรค์ของคุณ โดดเด่นจนทำให้คุณมีชื่อเสียงในงานที่ทำ แต่ให้ระมัดระวังความอ่อนไหวทางด้านจิตใจ ที่หากถูกกระทบกระเทือน ก็มักจะทำให้งานพลอยถูกกระเทือนไปด้วยได้ค่ะ การเงิน หากคุณต้องการจะให้การเงินดีขึ้น จำเป็นที่คุณจะต้องจริงจังในการปรับเปลี่ยนการใช้จ่ายของคุณ และวางแผนการใช้เงินอย่างจริงจัง ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น และวันนี้คุณตั้งใจที่จะหลุดจากปัญหาการเงินที่มีอยู่ และคุณจะทำได้ดีค่ะ ความรักและครอบครัว อย่าจับปลาสองมือ เหยียบเรือสองแคม หรือคิดอยากมีโลกใบที่สอง เพราะจะสุขเพียงชั่วคราว แต่กลับเกิดปัญหาเรื้อรังไม่สิ้นสุดในระยะยาว ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้พบกับคนทางไกล แต่ก็มีสิทธิ์เลือกไม่ถูก เพราะอาจมีเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งคน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออก ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณใช้ความเข้าอกเข้าใจในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทำให้การงานของคุณนั้นราบรื่น และบรรยากาศในการทำงานชื่นมื่นมีความสุข คุณกระตือรือร้นกับงานดี และเป็นศูนย์กลางของเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินดีขึ้น จะมีการปรับขึ้นของรายได้เงินเดือน เงินไม่ติดขัด และมีเกณฑ์จะใช้เงินในการซื้อสิ่งใหม่ๆให้กับตนเอง กิจการร้านอาหาร บ้านเช่า มีเงินเข้ามากเป็นพิเศษค่ะ ความรักและครอบครัว การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรักในวันนี้ คุณควรลดความแข็งกร้าวลงสักหน่อย เพิ่มความอ่อนโยนขึ้นสักนิด ก็จะไปได้สวย ส่วนคนมีครอบครัว ก็มีเกณฑ์ที่จะเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ค่อยยอมกัน ควรหันหน้าคุยกันด้วยความรัก ก็จะไม่พบปัญหาอะไรค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณโดดเด่นในเรื่องการงานอย่างมาก มีภาวะความเป็นผู้นำสูง ผู้ที่ทำงานในตำแหน่งระดับสูง วันนี้จะได้โชว์ศักยภาพ และวิสัยทัศน์ของผู้นำอย่างเต็มที่ ส่วนงานอื่นๆ วันนี้ควรเด็ดขาดในการตัดสินใจและตรงไปตรงมา จะทำให้การงานเจริญก้าวหน้า และโดดเด่นเป็นที่นับถือค่ะ การเงิน เงินหายากและมักจะเสียออกไปง่าย มีเกณฑ์จะต้องเสียเงินไปจากการถูกโกง หรือพบปัญหาภายในบ้านที่ต้องใช้เงินในการแก้ไขจึงจะลุล่วง และให้ระวังจะเสียเงินไปกับอุบัติเหตุที่เกิดจากความใจร้อนเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้อย่าประมาทค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักที่ฝ่าฟันมาด้วยกันนั้น บัดนี้คุณได้รับความสุขสมหวังตามที่คุณต้องการแล้ว วันนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่จะใช้เวลาของคุณกับคนที่คุณรัก เพื่อมีความสุขร่วมกัน ส่วนคนโสด คุณคิดว่าคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว จึงได้แต่เฝ้ารอดูผลที่จะตามมา สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานที่คาดหวังไว้จะดำเนินไปได้อย่างลุล่วง สำเร็จสมดังเป้าหมาย คุณมีความเฉียบขาด แต่ก็โอนอ่อนเป็น ทำให้คุณควบคุมสถานการณ์ต่างๆในงานได้อย่างมืออาชีพ จะได้รับความนับถือ เป็นที่เกรงขามของลูกน้อง งานอิสระเป็นนายตนเอง จะทำให้คุณโดดเด่นในด้านภาวะความเป็นผู้นำ การเงิน การลงทุนใดๆ มีเกณฑ์ถูกโกง จนถึงขั้นเกิดเป็นคดีความ การเงินจะมีความติดขัด คุณจะเหน็ดเหนื่อย หาทางออกไม่ได้ ไม่ควรให้ใครยืมเงิน หรือปล่อยเงินกู้ เพราะมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นหนี้สูญ ความรักและครอบครัว ภาระจะหนักหน่วงเพียงใด คุณก็ทำเพื่อครอบครัวเสมอ ไม่เคยย่อท้อ และครอบครัวของคุณก็เข้าใจคุณเป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ให้ระวังสุขภาพไว้ด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์จะเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านหรือตัวคุณเอง คนโสดเพิ่มความอ่อนหวานขึ้น ก็จะมีเสน่ห์มากค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้บางคนอาจจะต้องเตรียมใจรับกับข่าวร้าย มีเกณฑ์ที่จะตกงานอย่างกระทันหัน หรือเกิดเรื่องไม่คาดฝันในงานที่ทำได้ ให้ระวังอุบัติเหตุ หากมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมาก่อน ก็ต้องระวังความขัดแย้งจะปะทุขึ้นจนเกิดการกระทบกระทั่ง วันนี้ไม่ควรประมาทค่ะ การเงิน คุณไม่ค่อยสนใจเรื่องการเงิน มักจะทำอะไรอย่างที่ใจต้องการพอใจมากกว่า โดยที่ไม่ได้หวังว่าจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณเป็นคนที่มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ ใครๆจึงอยากจะร่วมทุน ร่วมหุ้นกับคุณ การเงินไม่ได้ขาดมือ แต่ก็ไม่ได้มีเข้ามามากนัก ความรักและครอบครัว วันนี้หากปล่อยให้เครียด จะเกิดความเจ็บป่วยกับคุณขึ้นได้ โรคที่เกี่ยวกับประสาท สมอง และโรคที่เกิดจากความเครียดต่างๆ จะสุมรุมเข้ามาให้คุณต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้ จึงควรผ่อนคลายให้มาก อย่าปล่อยให้ตนเครียดเด็ดขาด ความรักไม่เป็นไปดังใจ ควรห่างกันสักพัก ให้ระยะทางช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล เวลามงคล 22:31 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานทหาร ตำรวจ ช่างในแขนงต่างๆ ที่ต้องออกลุยกับงาน จะโดดเด่นมาก คุณมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ไม่ยอมใครเด็ดขาด ออกไปทางกล้าดีเดือด วันนี้คุณต้องชนะเท่านั้น งานที่หวังและตั้งใจไว้ ก็ต้องสำเร็จเท่านั้น ไม่มีอุปสรรคใดๆที่จะขวางคุณได้ การเงิน โชคทางการเงินของคุณมาถึงแล้ว วันนี้แม้เงินที่ไม่คาดหวังว่าจะได้ ก็จะได้มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว การเสี่ยงโชคก็โดดเด่น คาดหวังรายได้จากทางใดก็จะสมหวังดังใจ วันนี้คุณจะหายเหนื่อยจากรายได้ที่เข้ามาจากความขยันขันแข็งของคุณ ความรักและครอบครัว ความรักโดดเด่น มีแต่ความสมหวัง หากมีคู่รัก มีครอบครัวแล้ว ก็จะได้รับข่าวดี มีความรักและความมั่นคงในชีวิตคู่เป็นอย่างดี หากยังโสด ก็มีเกณฑ์จะได้พบรักกับผู้ที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม และสามารถดำเนินความสัมพันธ์ไปได้อย่างยาวนาน คุณจะมีเสน่ห์มาก และมีความมั่นใจสูงขึ้น สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เวลามงคล 4:31 น.ถึง 6 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการงาน เป็นวันที่คุณได้หยุดภาระหน้าที่ และได้ทำอะไรอย่างที่คุณอยากทำ มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวพักผ่อน หรือไปร่วมงานสังสรรค์รื่นเริง คนที่ประกอบการงานเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิง จะมีความก้าวหน้าและรุ่งเรืองเป็นอย่างดี การเงิน วันนี้เงินจะเข้ามาจากทุกช่องทาง ได้รับข่าวดีเรื่องเงิน มีโชคจากผู้ใหญ่ มรดก คุณหาเงินง่าย และหาเงินได้จำนวนมาก ยิ่งงานที่มีการลงทุนสูง รายได้และผลกำไรก็จะยิ่งมากตามไปด้วย ความรักและครอบครัว คุณอาจต้องเข้าไปช่วยเหลือคนในครอบครัวในเรื่องเงินทอง หรือต้องค้ำประกันให้กับคนรัก หรือคนในครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ความรักข้างเดียวที่ไม่สมหวัง จึงไม่ควรเริ่มจีบใครในวันนี้ ส่วนคู่ครองคนรักให้ระวังจะเกิดปากเสียงในเรื่องเศรษฐกิจ หรือความไม่เข้าใจกันในเรื่องเล็กน้อย และบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โต สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ